มีไผได้จับข่อย
<laughs> เว้าคือคือโอ้ย มาถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้แต่ละมือให้หนักขึ้นนับขึ้นนับมือโอ้ย
ครับดีๆ
โอ้นาย
เอาสบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับน้องโบสาวลาวใต้เช่นเก่าเช่นเดิมทุกคนเลยแต่ว่ามามื้อนี้มาอาบน้ำเฮือนบ่าวสุกทุกคนเลย น้ำอยู่เฮือนข่อยมันบ่ไหลจักมันเป็นอีหยังมันบ่ค่อยไหลเที่ยวมาอาบแล้วน้ำเฮือนบ่าวสุกเมื่อวานนี้ก็มาได้ทุกคนเลยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่ว่ามามื้อนี้มาอาบน้ำมาอาบแต่เว้นมื้อนี้เพราะว่าอากาศมันหนาวอาบค่ำหลายบ่ได้อากาศหนาวหนาวโซนนี้ขนาดน้ำโอ่งบ่าวสุกนี่ก็ทุกคนเอ้ยว่าปักเย็นๆมา เราคือสิเปิดไว้แต่ลายมือแหล้วเนาะใครเนี่ยแต่ว่าเรามีโอ่งเราเปิดไว้ทุกคนเลยน้ำเราก็ไหลบ่แห้งคือกันเนาะ เดี๋ยวนี้ก็จักไปทางไหนทุกคนเลยเขามาอาบน้ำเพิ่นก็ย่างหนีเนาะเดี๋ยวสิเอื้อนให้เรามาสครับผิวให้ทุกคน ข่อยเอาสครับมานำสิให้เพิ่นสครับผิวให้เนาะ จักเพิ่นไปไสล่ะ เดี๋ยวสิอาบน้ำทาเพิ่นก่อนให้เพิ่นมาสิเอื้อนเพิ่นทุกคนเลย ข้างนอก แต่ว่ามื้อนี้บ่ใส่ซีนเนาะคันอาบเบิดเสื้อเลยมื้อนี้จะได้บ่าวสุก เราสิมาเห็นเพราะว่าเราอยู่กับเมียเราได้สวงนี่ทุกคนเลย อืม ไปใส่ดู บ่าวสุก บ่าวสุก โอ้พาอีกเด้อ บ่าวสุก บ่แนมมาทุกคนเอ้ย ขอยย้านเมียเพิ่นหายบ่ สิให้เพิ่นมาสครับผิวให้เพิ่นสิมาบ่ เพิ่นหยาแท้ๆดิ เสร็จจะได้บ่านี่เพิ่นจะสิมาอะ มึงเด้อ เอิ้นก็มาให้ทุกคนเบิ่งเอิ้นยังลีลาอยู่พุ เพิ่นย่างเลาะแถวน่ะเอิ้นมาก็บ่มา มาพี่มาพี่ ไปยื่นอีหยังแล้วเนี่ยน่ะ
เฮ้ยอีนายอาบน้ำสิเอิญ
<laughs> มาพี่มีมีเวียกสิใส่นี่ เอ้ย <laughs> ไผบอกเจ้าย่างมาให้ข่อยเห็น มาพี่ย่าง
ก็ไปนำมาเหือนหมู
ฮะ
โอ้ยมาเหือนหมูก็เฮ็ดหมดตัวไอ้นายนี่เอ้ย
เออมาเฮือนเจ้าหั่นแหละมาพี่มาพี่ก็สิใส่เวียกนะ มาสครับผิวให้ข่อยแหน่
โอ้พระสิเป็นเฮ็ดอีนายนี่ว่าในบ่เว้าจะขับผิว
เป็นอยู่ดอกเดี๋ยวข่อยสิตั้งไว้อะ
ขับรถขับล่างคืออีดอกอันนี้มันจะขับผิว
เดี๋ยวข่อยตั้งกล้องไว้ก่อน สิบ่เป็นบ่สครับก็ได้
มาตั้งกองพระเอกทหารเห็ดโอ้
เพิ่นบ่ให้เขาอาบอยู่ในห้องน้ำ เพิ่นให้มาอาบอยู่โอ่งนี่นะมันเย็นเพิ่นว่าพี่มาพี่ยับมาใกล้ๆข่อยพี่
โอ้
พี่นั่งพี่นั่งพี่
ก็จะได้เงินนะสิมาถ่ายน้ำลาวอีนายนี่
เป็นแต่ว่าละสครับก็ได้
โอ้มันเป็นไม่เคย ขับรถขับล่างคือจีดอก โอ้เห็นอะไรนาย
เจ้าก็บ่มีบ่สินแผล สินเมียเจ้าฮะ
โอ้ก็ไม่มีอะไรผูอยู่
ฮะ
โอ้ก็ไม่มีอะไรอยู่พู
สินบ่ ใส่ส่งก็ได้เนาะ เอาเอาเอาเบ้นแต่ว่าสครับกะ
โอ
เดี๋ยว้
ย
เดี๋ยวสีล่องให้บ่าวสุกเพิ่นสครับก่อนทุกคนเลยโอ้โอ้ยเปียกเบิดล่ะ เย็นเถอะเด้เนาะน้ำเก่าเนาะ น้ำเจ้าก็เย็นนั่นนี่อยู่บ่ น้ำทางในหั่นนะ
โอ้ยจะอับการมันนะเอ้ยไม่ได้เงินมาถ่ายน้ำเหล่านี่นาย
เออมาข่อยสิสครับให้เจ้าเบิ่งก่อนทุกคนสิสสิสครับแคนบ่าวสุก
โอ้ย
ใส่สูตรสครับของเฮา
เออน่าเจ็บนะนะ
<laughs>
ได้ยังไงโอ้ย
สิเจ็บอิหยังสครับของเฮามันบ่ได้บาดผิวใส่ได้เลยอืม โอ้
โอ้ยนาย
เป็นจังได <laughs> เอาแล้วทุกคนเอ้ย
อะไร
สิเป็นทั้งแล้ว
โอ้ยนาย
สิสครับให้กะยะอัน หลังจากที่เฮาสครับไป สองถึงสาม นาทีเฮาก็ เอาใหญ่อันนั้นมาถูมันก็เป็นฟอง
โอ้ยเหงื่อนะ อีนายโอ้ย
อันยังบ่ เนี่ยเจ้าบ่ได้เฮ็ดให้ได้แนวนี้ค่ะบ่ข่อย
โอ้ยมันยังโฆษณาครีมอยู่
เออเบิ่งๆเดี๋ยวข่อยสิเอาใหญ่อันนี้ ทูให้เจ้าเด้อ
อันเรายังเป็นมืดดอกอันนี้ยังก็มือเห็ดเครื่องเอามาให้โมดอกเอามาโฆษณาครีมกัน
นี่หลังจากที่เราสครับไปได้เนี่ยหนึ่งเลยเดี๋ยวมันก็จะแตกฟองเป็นสบู่เลย เห็นบ่ผิวข่อยขาวกับผิวเจ้าข่อยสครับ
โอ้ อันอยากอยากจะขอกจะขับไปนั่นนี่
ฮะ
โอ้ยอยากรีเห็ดคลิปนะพี่นายอันนี้
นี่เราก็เห็ดนี่เห็นบ่กระทุยสิโอ้ยสะอาดเกลี้ยงเลย หลังจากที่เราสครับแล้วเราก็เอาฟองอันนี้มาหุกเนาะ
โอ้ย
อืม
โอ้ยจะไปได้ไหนเนี่ยเห็นไรอันเลย
<laughs>
โอ้
ก็เฮ็ดจังซี่แหละนี่ป้าคักเลยเนาะ
โอ้ยนี่นายอันนี้
คักเลยเนาะเฮ็ดอันนี้เนาะทุกคนเลย
แล้ว อันนั้นนี่ก็ยังเห็น
นี่เราก็หน้าใส่
โอ้โฆษณาครีมก็มันยากหมู่โอ้
ข่อยสอนเจ้าแล้วเจ้าก็เฮ็ดให้ข่อย เด้อ อันนี้ผิวมันกระจ่างใสออกเลย
พอแล้วนะโอ้ยนาวนะนะเอ้ยหดโอ้ย
เอามาเบิ่งแขนเจ้าเบิ่งนะ
ว่านะ
มาเทียบกัน
ถ่าย ถ่ายคลิปโฆษณาครีมถ่ายยากถ่ายซา
เอามาเทียบกันแขนเจ้าเบื้องที่สครับกับเบื้องที่บ่ได้สครับ
โอ้ อันนี้บางนี้มันเอ้ยกระซับกันแล้วมันเปียก
ไปซ้ำอีกเถื่อเนาะทุกคนเบิ่งคนเบิ่งออกเบื้องนี้มันจะใสกว่ากัน มามามาบัดนี้มาเฮ็ดให้ข่อย
โอ้
เหี้ยอีสังสครับให้ข่อยเลย
อยากสาลีเอ้ย
มันสิยากบ่ได้สครับเนาะทุกคน ที่สครับผิว นี่ก็แค่มือต้วยแล้วมาสครับแล้วก็เอ้า
โอ้ใช้อะไรไปอีไหนเนี่ยเงินไอ้หมูถ่ายคลิปนำนั่นนี่
จะจะได้ไล่มันไหน
โอ้
ฮะสครับไปมองได้มันดำเอาใส่มันก็จะเหมือนออกเลยเออ จะรู้สึกว่าเออมองได้มันดำนะ
อยากสาลีอีไหนนี่โอ้
ใส่โลด
จะหน่อยโอ้ย
เด้อ
เอฟ ซี ไปเบิ่งมาบ่สุกเฮ็ดโลเลเลโอ้ยตายแล้วเฮา <laughs> โอ้
แล้วโลดเละๆอย่างเอาใส่เอาใส่จะสครับเบอร์นะคอยสิสครับเบอร์นี้เด้อ
เฮ็ดเรียกก็บ่เป็นบ่ไอ้ไหนนี่เอาหมูมานำ
บ่เอาคนละเบื่อ
คนขารีวิวสิขาพี่สิเอาให้หมู
เออให้ นี่ทุกคนเลย สครับง่ายง่าย สูตรของเขามันกลิ่นหอม
แต่อุกใจ อันจะได้เงินก็ยากสาอลิหรอโอ้
เฮ็ดดีๆตีเฮ็ดคือข่อยเฮ็ดนี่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 สองมือใส่มันโหลดนี่
จกไปทางมาในจังใดจะมาเอาแอกกับเฮาโอ้
เฮ็ดติเจ้า บ่อยากก็สิไหม้เจ้านั่นแหละ
เอามาให้หมูจอกจับตัวนี้พระเสียเอาคนนั้นนี่
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
มือแต่คนจับคนบ้าโอ้
ไผสิมีไผได้จับข่อย
<laughs> เว้าคือคือโอ้
โอ้ย
<laughs> ไอ้นาย
เฮ็ดดีๆนี่นี่นี่สครับจังซี่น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 ี่บ่มาสิแทงย่อเข้ามานี่เอาเอาเอา เอาใส่ดีๆดีๆตีนี่จักหน่อยสิเป็นจังได๋หนุ่มบ่ หนุ่มนะ ป้าสมติคักตีแน่ เบิ่งค่ะ
เห็นอันนี้ก็ยังมาหมดถ่ายนำ
สครับให้มันแล้วก่อนมาล้างให้ก่อนนี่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 เอาเนี้ยฟองน้ำนี่สิไปใส่ล่ะ
โอ้ยนายนี่
ป้ามาตีข่อยทุกคนเลย
แต่มันยากแต่มันสาลีหรอ
อย่าพาติล่ะ ครับให้ก็บ่แล้วบ่ทั่ว
โอ้ยน้อยสิว่าบ่สุกและไปจับลูกเขาโอ้ ลูกเป็นคนเอ้ยเฮ็ดเอาเงินนี่ไหนนี่จากเอาเงิน
เอาเอานี่แล้วเอานี่ล้างให้ข่อยเฮ็ดทูแบบคือข่อยเฮ็ดให้เจ้า
บ่นายนายอีจะมาใส่นะเฮ็ดเองก็บ่เฮ็ดโอ้ย
เดี๋ยวข่อยสอนวิธีเจ้าเฮ็ดแล้วผู้เจ้าไปสครับให้เมียเจ้าหั่นเอ้า
โอ้
นี่มันสิยากสิสะอีหยังล่ะเอามา เออน่ะ
โหดลี
ตู้ตู้ตู้เดี๋ยวข่อยสิหาแป้งของแป้งฟัน ข่อย
มาถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้แต่ละมือให้หนักขึ้นหนักขึ้นหนักมือโอ้ย
ครับดีๆ
ถ่ายยังไม่ได้นี่
โอ้อันตรายเฮ็ดแล้วเด้อบ่าวซุกนี่เด้อ ไปทู่ให้สิ
อาบน้ำอาบน้ำก็ยังมายากหมูจะเอาคือบ่อาบ
คนเอ้ย สะอาดนะ สครับให้สิมันสิยากอิหยังบ่มันยากใส่ของข่อย สิฟาดเพิ่นจักบาทซะเนาะไปแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ จะได้บาด มื้ออื่น มื้ออื่นตอนสิแลงๆสิมาหาเพิ่นอีก อาบน้ำให้เพิ่นบัดนี้สิเอา เอาสบู่มาให้เพิ่นบัดนี้ทุกคนเอ้ย ทาเพิ่นเพิ่นนะ เอาล่ะทุกคนเนาะบัดนี้ก็สิขอตัวอาบน้ำก่อนบัดนี้บ่สุกเพิ่นไปละสครับผิวแล้วแหละผิวก็ ใส่ออกทุกคนเลยมีเอาละเนาะ แต่ว่าพบกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ ขออาบน้ำก่อนเด้อ